ช่วงนี้นะครับมีงานมหกรรมวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีที่เมืองทองธานีนะครับซึ่งก็เด็กเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับพวกเราที่สนใจเทคโนโลยีทางทหารนั่นก็คือว่ามีกระทรวงกลาโหมนะครับไปออกบูธแล้วก็ตั้งแสดงด้วย ซึ่งแอดมินก็ไปเดินงานมานะครับแล้วก็พบ ผลงานที่น่าสนใจบางผลงานนะครับก็จะขอมาเล่าให้ฟังนะครับโดยวันนี้ก็จะเริ่มจากผลงานที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับซึ่งเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็คือเอ่ออาวุธปืนเล็กยาวนะครับต้นแบบหรือว่า NARAC ห้าห้าหกนะครับซึ่งก็เป็นอาวุธปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก ของกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมนะครับหรือว่าวทกหนั่นเองซึ่งก็นำมาตั้งแสดงในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ปีหกห้านี้ด้วยนะครับก็นำมาทั้งสองแบบนะครับทั้งแบบลำกล้องสั้นนะครับแล้วก็แบบลำกล้องปกตินะครับก็ ผู้ที่ชมงานนะครับสามารถที่จะทำการทดลองนะครับจะหยิบจะจับจะลองประทับปืนได้เต็มที่เลยนะครับ ก็ตามที่โปสเตอร์ที่ติดเอาไว้นะครับก็ระบุว่าศูนย์วิจัยและก็พัฒนาทางการทหารนะครับกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมเนี่ยก็ได้นำต้นแบบปืนเล็กยาว NARAC ห้าห้าหกเนี่ยซึ่งก็กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนามาจัดแสดงแล้วก็ผลงานอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการพัฒนาร่วมกับบริษัทเอกชนก็คือบริษัท NARAC Arm Industry จำกัดนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทเอกชนไทยที่มีศักยภาพในการวิจัยแล้วก็พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ปืนนี้ก็มีพื้นฐานมาจากปืน เล็กยาวนะครับปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีประจำการในกองทัพไทยทั้งสามเหล่าทัพนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ในส่วนนี้นะครับก็นายทหารโครงการนะครับก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าชิ้นส่วนทั้งหมดของ NARAC ห้าห้าหกเนี่ยสามารถผลิตได้ในประเทศนะครับยกเว้นลำกล้องปืนที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ โดยสถานะของปืนในตอนนี้นะครับยังเป็นต้นแบบวิจัยนะครับหรือว่า Research Prototype อยู่แล้วอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาให้เป็นต้นแบบทางวิศวกรรมนะครับหรือว่า Engineering Prototype นะครับรวมถึงเป็นการพัฒนาแล้วก็ออกแบบสายการผลิตนะครับเพื่อที่ถ้าในอนาคตเนี่ยจะสามารถทำการผลิตได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะนำองค์ความรู้เนี่ยไปตั้งสายการผลิตได้นะครับอันนี้นายทหารที่ ดูแลบูธนะครับก็คือร้อยตรียุทธศักดิ์อัมบรบานะครับนักวิจัยของวทกหนะครับก็เล่าให้เราฟังนะครับ ตัวปืนที่นำมาแสดงเนี่ยก็มีอยู่สองรุ่นนะครับก็คือรุ่นลำกล้องยาวนะครับ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ รุ่นลำกล้องสั้นนะครับผลิต สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับผลิตจำนวนสิบกระบอกนะครับแล้วก็รุ่นลำกล้องยาวนะครับก็ยี่สิบนิ้วนะครับผลิตจำนวนสิบห้ากระบอกนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับทำการยิงกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก NATO ได้ทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ยิงได้ทั้ง เอ็ม หนึ่งเก้าสาม นะครับแล้วก็ เอ็ม แปดห้าห้า ได้นะครับแล้วก็เป้าหมายนะครับคือการผลิตให้ปืนเนี้ยมีต้นทุนไม่เกินกระบอกละ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่ผลิตได้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศไทยทั้งหมดนะครับยกเว้นลำกล้องปืนนะครับก็จะพยายามให้คนไทยซึ่งก็เป็นบริษัทเอกชนไทยแล้วก็เป็นกระทรวงกลาโหมเนี่ยผลิตให้ได้นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับนาวาตรีทศพลนะครับซึ่งก็เป็นนายทหารโครงการเนี่ยก็กล่าวว่าการจะนำ NARAC ห้าห้าหกเนี่ยมาผลิตจริงให้ได้เนี่ยก็อยู่ที่ผลของการพัฒนานะครับแล้วก็นโยบายของกระทรวงกลาโหมนะครับ โดยทางศอพทนะครับซึ่งก็มีศอวนะครับหรือว่าศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธเนี่ยซึ่งก็เป็นหน่วยผลิตเนี่ยก็จะทำหน้าที่พัฒนาเทคนิคแล้วก็สายการผลิตนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทั้งตัวปืนนะครับแล้วก็นโยบายถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะครับทางนโยบายสั่งมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการผลิตนะครับซึ่งในการผลิตจริงเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาต่อจาก NARAC ห้าห้าหกนะครับในชื่อของ mod สองพันยี่สิบ นะครับก็อาจจะมีชิ้นส่วนที่แตกต่างไปบ้างนะครับหรือว่าอาจจะมี partner ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นรอดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบใช้งานนะครับแล้วก็การรับรองมาตรฐานซึ่งก็เพิ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากกมย.กลาโหมนะครับไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แต่ว่าปืนเนี่ยก็ต้องทำการพัฒนาต่อนะครับยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลยโดยเฉพาะการพัฒนาเทคนิคแล้วก็คุณภาพการผลิตนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่พบระหว่างการทดสอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปัญหาด้านวัสดุวัสดุศาสตร์ต่างๆนะครับรวมถึงการออกแบบสายการผลิตเนี่ยให้มีความพร้อมแล้วก็ มั่นใจว่าจะสามารถที่จะทำการผลิตปืนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก่อนที่จะทำการผลิตจริง รวมถึงต้องการมีการออกแบบระบบ คิว ซี นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าปืนกระบอกทุกกระบอกที่ผลิตออกมาจากสายการผลิตนี้เนี่ยจะมีคุณภาพตามที่ออกแบบไว้นะครับ โดยทหารโครงการเนี่ยก็บอกว่าจากการทดสอบเนี่ยผู้ทดสอบก็มีความพึงพอใจของคุณภาพปืนอยู่ที่ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็คาดว่าหน่วยผู้ใช้หน่วยแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นกองร้อยระวังป้องกันในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งก็ต้องรอนโยบายแล้วก็การตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อโครงการสำเร็จนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะไปพูดคุยกับนักวิจัยนะครับแล้วก็ลองสัมผัสลองประทับปืนนะครับของจริงได้นะครับที่มหกรรมวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับซึ่งก็จัดขึ้นในอาคาร เก้า และ สิบ นะครับของ Impact เมืองทองธานีนะครับก็จัดในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับก็ลองไปพบปะแล้วก็สัมผัสปืนตัวจริงได้ครับ